หงอนไก่ค่ะ หงอนไก่จะมีหลายพันธุ์ค่ะ มีทั้งต้นเตี้ยแล้วก็ต้นที่สูงค่ะ โซนนี้จะเป็นสีแดง สีแดงหมดเลยค่ะ มีสีม่วงแซมนิดหน่อย สวยงามค่ะ สวยมากค่ะ